ความขัดแย้งระหว่างมนุษย์และปีศาจเมื่อหนึ่งพันปีที่แล้ว
ตามไปเร็ว ล้อมด้านหลังไว้อย่าปล่อยให้มันหลุดไปได้ไปแล้วผมไปอย่ายกสูงหน่อยนี่มันหัวข้าแล้ว
ตื่นเต้นกับปีศาจ
เนี่ยบ้านเนี้ยบ้านเนี้ย
ใช่เลยใช่เลย
ลงไปลงไป
นางแม่มดมันทำลายหมู่บ้านเรา
ต้องฆ่าปีศาจตนนี้ซะ
ฆ่ามันแล้วฝูงปลาก็จะกลับคืนมา
จับมา เข้าไปเข้าไป
ออกมาออกมาแล้วออกมาแล้ว ไปออกไป
แม่มด ทำหน้าสวยๆใจจะสาบ ใช่
ขอโทษขอโทษที
かごめかごめかごの中の鳥はいついつである。に。すると亀が滑った。後ろの少年だれ。
ไม่ทันแล้ว ถ้าหากผู้หญิงได้ยินเสียงเพลงกรง กลางสายฝนพรำๆเนอะ ชีวิตและวิญญาณต้องหลุดจากร่างเลย
ทำไมผีผู้หญิงถูกขังต้องเอาวิญญาณไปล่ะ
ฉันเดาว่าเขาคงเกลียดมนุษย์ละมั้ง
เหตุผลเธอเนี่ยไม่ได้เรื่องซะเลยอ่ะ
อ้าวแล้วเธอไม่คิดว่ามันน่ากลัวหรือไงอะฮะ
ไม่น่ากลัวสักนิดอะนิทานพื้นบ้านของเธอไม่เห็นน่ากลัวอะไรเลย
ก็ได้ก็ได้ถ้างั้นเอาเรื่องนี้ละกันนะ สามคนนั่นน่ะ
ค่ะอาจารย์
เราต้องรีบไปซ้อมเพื่อประกวดแล้วนะเร็วเข้าค่ะ อ๋อ จริงสิค่ะเอดะ ครูจะแนะนำเธอบางอย่างนะ ฟังนะเสียงทรัมเป็ตของเธอนะขาดจินตนาการ
ค่ะ
เธอต้องเป่าใส่อารมณ์มากกว่านี้ บุคลิกของเธอแสดงอยู่ในเสียงดนตรีเนี่ยนะ หมดเวลาพักแล้วไปซ้อมต่อได้
ค่ะ
ไปเถอะ
มีคนอยู่ตรงนั้นไหม ใครเน่ะ
ข้ามาที่นี่ก็เพื่อ เอาวิญญาณของเจ้า เอาวิญญาณมาให้ข้า วิญญาณของเจ้า
ยิ้มจะกึยแม่สาวน้อย ล้มไปนี่บาดเจ็บหรือเปล่าจ๊ะ ไหนไหนดูดิโอ้ความสวยไม่เสียหาย ไม่ต้องคิดลึกเธอไม่ต้องระแวงสงสัยในตัวฉันเลยนะ ฉันแค่เดินมาลาดตระเวนดูแถวนี้ด้วยความเป็นพลเมืองดีได้ยินเสียงร้องแปลกใจก็เลยแวะเข้ามาดูเท่านั้นเอง
อ๋อ
คือระยะหลังนี่มีจดหมายของแฟนๆเยอะแยะส่งเข้ามาที่ตู้ไปรษณีย์ปีศาจนะดูดีเยอะขนาดไหนเห็นไหมบางฉบับมาจากเมืองนอกเลยนะอ๋อลืมแนะนำตัวไปฉันก็คือผอ.สถาบันวิจัยปรากฏการณ์เหนือธรรมชาตินะชื่อของฉันก็คือปีศาจหนูผู้เชี่ยวชาญพิเศษนี่นามบัตร <laughs> สวัสดียามค่ำ <laughs> ยังมีอีกคนหนึ่งคนที่ยืนอยู่ตรงโน้นเป็นผู้ช่วยของฉันเองนะนี่ออกมาได้แล้ว
เรียกฉันเหรอ
เออแนะนำตัวหน่อยที่เจ้าขี้เล
เออโอ้
ดูสิ ผมก็งอกก่อนวัยแก่แก่
ข้าคิตาโร่แห่งป่าเกะเกะเกะ เจมิกฟิล์มภูมิใจเสนอ อสูรน้อยคิตาโร่สองตอนบทเพลงต้องสาปพันปี ให้เสียงภาษาไทยโดยพันธมิตร
เอ้าเตรียมพร้อมและหนึ่งสองสามสี่
คำสาปแช่งของผู้หญิงคนนั้น
อ๋อนั่นคาเอดะนี่ อ๋อ มีอะไรหรือเปล่าอ่ะ ไม่มี อ๋อรถไฟมาแล้ว เธอกำลังรอคนเหรอ ใช่อย่างนั้นเหรอ ไปเร็วอ๋อแล้วเจอกันนะ เจอกัน
ขายบ้านร้อยยี่สิบตารางเมตรให้กู้เต็มวงเงินผ่อนนานสามสิบปีเฮ้ยน้อยไปมันน่าจะให้ผ่อนสักเก้าสิบปีพอไหวเจ้าอ่ะ อ่ะยินดีต้อนรับกลับบ้าน บ้านหลังนี้มีชั้นดาดฟ้าไหมเนี่ย
เออขอบคุณเรื่องเมื่อคืน
อ๋อนึกว่าใครสาวน้อยนี่เองฉันนึกว่าตอนนั้นเธอคงต้องการความช่วยเหลือจากใครสักคนน่ะนะฉันก็เลยเสนอหน้าเข้าไป เออใช่จริงด้วย เธอทำบัตรนักเรียนหล่นเอาไว้เมื่อคืนนี้
ขอบคุณมากนะคะ
<laughs> เกรดนั่นน่ะ
เอ๊ะ
ไม่ต้องกลุ้มไปหรอกนะ สถาบันของฉันสามารถแก้ปัญหาลึกลับปริศนาได้ทุกอย่างค่าบริการไม่แพงพอตกลงคุยกันได้
มันเป็นจังซี่โอ้ยเรียกกันดอกอย่างนี้มันต้องถอนอย่างนี้มันต้องถอน
พอปล่อยไฟเหงือกจะแห้งอยู่แล้วฉันเวียนหัว อย่ามัวแต่ถอนอยู่เลยรีบเหาะซิ่งไปแล้วเข้าโอ้ย
ได้บอกมาก่อนว่านายจะไม่ลืมสัญญาที่ให้ไว้ใช่ป่ะวะ
รู้แล้วล่ะนะพอปล่อยไฟจอมตะกาเอาไว้ฉันจะให้ช็อกโกแลตแกเอาไปสามแท่งเลยพอใจไหมหือ
เพราะฉะนั้นก่อนแน่ๆอย่าหลุด
ว้าย ว้าย เร็วเกินไปแล้วเร็วเกินความต้องการ
เห็นแก่ของหวานนะเนี่ย นี่ผิดกับเราถึงที่หมายสบายผิดกันเงี้ยว
จะอ้วก
จอดสนิท
เมาอากาศสุดๆเลย
อะไรนะ แปลว่านายยอมทิ้งเธอเอาไว้ที่นั่นคนเดียวจริงเหรอเนี่ย
ก็ทำยังไงได้แล้วก็เธอเนี่ยยืนยันหนักแน่นว่า อยากจะอยู่คนเดียวอ่ะ
ทำแบบนั้น ไม่เหมือนนายเลยนะ
มันก็ ไม่ใช่เรื่องใหญ่นี่
เอ๊ะ ไอ้ย่าหลังๆมันเนี่ยดูเขาทำตัวเพี้ยนๆไปนะ
พ่อก็รู้มันเป็นยังไงอ่ะ เราทำงานหนักเพื่อช่วยมนุษย์ที่ไม่เป็นอมตะนะ แต่ไม่เคยมีใครมาขอบใจเราสักคำเดียว แถมจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าเราปีศาจได้ทำอะไรเพื่อช่วยมนุษย์ไปบ้างอ่ะจริงมั้ย
ฟังฟังดูแล้วเหมือนหนุ่มขี้ใจน้อยนะ
ไม่ใช่อย่างนั้นสักหน่อยอ่ะ
ที่เป็นแบบนี้อาจเพราะฉันเลี้ยงเขาแบบลูกคุณหนูมากเกินไปนิดนะตั้งหลักนะจด พ่อน่าจะลองปรึกษาแม่ของแกดู
ปรึกษาได้ยังไงกันล่ะครับก็แม่ไม่อยู่แล้ว
นั่นสิได้ยังไงเหรอคะคุณพ่อ
อีกไม่นานเท่าไหร่หรอก ราชาเอ็นมาผู้ยิ่งใหญ่ได้เตรียมการพิเศษให้เราเราจึงสามารถไปพบวิญญาณของอีวาโกะเมียฉันที่อยู่ในนรกได้ไง
ว้าวคุณพ่อจะได้พบแม่ของคิตาโร่
พระองค์ประทับใจในความอุตสาหะของคิตาโร่เป็นอย่างมากพระองค์ก็เลยอนุญาตให้พวกเราพ่อแม่ลูกสามารถพบกันได้หนึ่งวัน
โอ้โห
ยอดเลย นายดีใจไหมล่ะคิตาโร่
โอ้ มันก็ไม่เชิงอะนะ คือแบบว่าตั้งแต่เกิดมาฉันยังไม่รู้จักแม่แล้วก็ไม่เคยเจอหน้าแม่ด้วย
เขินลิ้นพันกันเลย
ไม่ได้เขินสักหน่อยนะ
เฮ้ย
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยออฟฟิศที่ทำการของเราอยู่บนนี้แหละอ่ะขยันกันหน่อยฉันเห็นนะมีแขกมาเยี่ยมเราด้วยอ่ะเออเชิญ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 เข้ามาเลยไม่ต้องเกรงใจที่นี่อาจจะรกไปสักนิดหนึ่งนะนี่ปีศาจแมวหาน้ำชามารับแขกเร็ว
ไปหาเองสิ
เมื่อคืนวานนี่นะ
ฉันเป็นคนพาแขกมานะเธอนั่นแหละไปเร็วอย่ามัวชักช้าดิ
เอาไงดี
อืม
ไปดูร้านนู้น
เราต้องหาของที่ระลึกไปฝากพ่อลูกตาด้วยเนาะ
เปลือกหอยนี่นา
โอ้ยน่ารักดีเนาะ
หอยแครง
อ๋อเธอเป็นเกล็ดพวกนี้หลังจากได้ยินเพลงกลงงั้นเหรอ ปีศาจที่ฉันรู้จักไม่มีใครทำได้แบบนี้นะนะ
เฮ้ยมันเกินความสามารถของเราแล้วเนอะ
เฮ้ยคิตาโร่ ต่อหน้าแขกอะพูดจาถนอมน้ำใจกันบ้างสิ ให้สมกับเป็นผู้พิทักษ์ธรรม
น้อยนะพวกใครอยู่เนี่ยรู้ตัวมะ
ได้เฉยเหอะ
ก่อนคิตาโร่ของป๋าแกควรฟังปีศาจหนูเอาไว้บ้างนะ
เห็นไหมพ่อนายรู้ดีที่สุดเลย
อ๋อขอโทษด้วยสาวน้อย
ขอโทษนะ
เออ ไม่ไม่เป็นไร
รู้ไหมว่าทำแบบเนี้ยไม่สมกับเป็นสมาชิกของสถาบันฉันเลยอ่ะโทษทีนะเราพยายามกันต่อนะจ๊ะสาวน้อยจ๋า เอาละเรามาว่ากันเรื่องต่อไปเลยแล้วกันนะ <laughs> มีเรื่องสำคัญบางอย่างที่ฉันจำเป็นจะต้องถามพวกคนแก่ประเภทงำเหงือกตะบันน้ำกินนะเออจริงสิแล้วเจ้าหน้าที่เท่าทารกกับแม่มดทรายอยู่ไหน
ไปพักร้อน
พักร้อนเหรอ
ได้ยินว่าจะไปเที่ยวแหลมมิอุระกันน่ะนะ
อะไรนะ พวกเขาอยู่มิอุระงั้นเหรอ
เหมือนขึ้นสวรรค์เลยข้าชอบแช่บ่อน้ำร้อนไม่ลงมาแช่ด้วยกันบ้างหรือไงฮะ
เดี๋ยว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 ลงนะให้เจ้าขึ้นมาก่อนเนี่ย
แช่ด้วยกันก็ได้นะไม่ถือหรอก
ทีหลังนะมามามาขึ้นมา เออข้าเอาวางไว้ตรงนี้นะ
ได้ได้ได้วางเลยวางเลย
เฮ้ย
น่ากินนะน่ากินนะ
มีลูกเกดลอยน้ำด้วย
ปล่อยปล่อยเจ้ากันนะ
ทุกอย่างเลยเนี่ย
โอ้ อันนี้เป็นกลองที่ใช้มือตีแบบโบราณชนิดหนึ่งเป็นงานฝีมือชั้นเลิศต้องมีคุณค่ามากเลยทีเดียว
<laughs> พ่อลูกตานับถือเลยท่านนี่ตาถึงจริงๆเลยนะเนี่ย ฉันต้องการให้ท่านช่วยบอกฉันทีว่ามันมีค่ามากแค่ไหนช่วยตีราคาให้ฉันหน่อยนะฉันอยากรู้โดยประมาณนะจะได้ไม่ถูกพวกในหน้าหน้าเลือดกดขี่โขกราคาเอา
จะมีใครโลภมากกว่านายอีกปีศาจหนู
โลกนี้นะมีมนุษย์มากมายที่โลภมากกว่าฉันอีกนะอย่าประเมินมนุษย์ต่ำเกินไป
ที่เป็นเราต้องทารกสวยสุดใจเลย
สวยแบบนี้ใครจะไม่ชอบ
พลุของที่นั่นมันสวยซะจนข้าแทบจะไม่เชื่อสายตาเลย
ขอต้อนรับกลับบ้านนะจ๊ะ
แม่มดทรายรับของ
สวัสดีผู้เฒ่า
ของฝาก
ขอบใจนะมีน้ำใจนึกถึงเราด้วย
ของฝาก
เอ๊ะมีมนุษย์สาวๆอยู่ที่นี่ด้วยเหรอเนี่ยอุ้ยนั่งนั่งตามสบายนะจ๊ะ
กลับมาแล้วเหรอคะหนูนึกว่าพวกท่านจะกลับพรุ่งนี้ซะอีกนะ
จะบอกให้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะ อุ้ย โอ้มาเน่านั่งตายอยู่นี่เออเจ้าปีศาจหนู